ฉันเป็นประชาธิปไตยที่ซื่อสัตย์มานานหลายทศวรรษ
นั่นไงเห็นไหม เราทั้งคู่เปลี่ยนไปถึงเวลาที่ต้องยอมรับเรื่องที่นายตกลงในปีหนึ่งเก้าเก้าสองแล้วล่ะ
พูดบ้าอะไรเนี่ย
ใช่คุณกำลังพูดเรื่องบ้าอะไรอยู่
ฉันทามติในปีหนึ่งเก้าเก้าสองไงนายจำไม่ได้แล้วเหรอเห็นด้วยกับนโยบายจีนเดียวตอนนี้นายกำลังแสดง
ว้าวว้าวว้าวนายกับฉันจำการพบกันครั้งนั้นค่อนข้างต่างกันนะที่ผ่านมาฉันไม่เห็นด้วยกับการบุกรุกทางทหารอย่างต่อเนื่องเลย
โอเค <laughs> ถึงเวลาจริงจังแล้วล่ะถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับสหรัฐ
ตาเอ๋ตัวเอง
แล้วใช้ชีวิตในทุ่งลาเวนเดอร์ต่อไปฉันจะบังคับใช้กองกำลังทหารจีนลากตัวแกกลับมาเข้าแถว
ฉันจะไม่ยอมให้แกกดขี่ฉันแล้ว
เนยมาจากไหนเนี่ยนี่ Steel Chopper รุ่นใหม่ใช่ไหมฉันขอลำหนึ่งสิ
ลดอาวุธลงส่วนหนึ่งของฉัน
ฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแกฉันก็คือฉัน
แกจะไม่มีวันเป็นตัวของแกเองแกเป็นแค่ส่วนหนึ่งของฉันที่คิดว่าเป็นตัวเอง
มีใครสับสนจริงๆบ้างไหมตอนเนี้ย
แกสู้กับกำลังทหารฉันไม่ได้หรอก มันเปล่าประโยชน์
ถูกของแกแต่อเมริกาทำได้ว่าไหม
โอ้ใช่เลิกยุ่งกับไต้หวันไม่งั้นอเมริกาจะเตะตูดนายอาจจะนะ ไม่รู้สิมันซับซ้อนอะโอเคอย่าหาคำตอบเลย
ก็ได้ฉันจะยกเลิกการฝึกซ้อมโอเค
ขอบใจก็ตามนั้น
เราจะลงเรือน่าเกลียดนี้ได้ยังไงแบบว่าใครเป็นคนแนะนำเรามาที่นี่
คุณไง ผมหวังว่าคุณจะสนุกกับการใช้เวลาในไต้หวัน
ค่ะแหมเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งแต่อย่าเครียดกับมันล่ะฉันแน่ใจว่าเดี๋ยวจีก็จะลืมเรื่องทั้งหมดนั่นไป